นี่ค่ะ เราขับมาประมาณสักระยะหนึ่ง มาแวะที่ร้านเดิม เราเคยมากินแล้วร้านนี้อร่อย ชื่อว่าร้านซัมซีฮาลาลฟู้ด เดี๋ยวเราไปกินกัน ปั๊มที่นี่ดีนะคะ
ใช่ค่ะ
มีอาหารเยอะ มีของให้ซื้อแล้วก็มีอาหารฮาลาลด้วย ซื้อของเดินอยู่ในนี้นานละ เดี๋ยวเราค่อยไปที่พักมันเช็คอินได้บ่ายสอง พักกันแล้วนะคะ ห้องพักเขาก็แอร์เปิดไปเลย ช่ำๆ มีน้ำให้ ห้องเก็บเสียงประมาณหนึ่งนะคะ มีวิว อันนี้เราจองเป็นห้องแบบ อ่า deluxe หรือเปล่า นะ แล้วก็อันนี้มีระเบียง เขาก็คือห้องเราห้ามสูบบุหรี่นะคะ สูบบุหรี่ปรับสองพัน ถ้าทำคีย์การ์ดหายปรับห้าร้อยไฟเขาก็เก็บงานดีนะคะ เป็นไงห้องน้ำ
ห้องน้ำสะอาดมากค่ะ นี่
นี่ แล้วระบบไฟเขาดีนะ
ระบบไฟด้วย
ลองกดไฟแบบมีปุ่ม power ที่กดกดหนึ่งครั้ง อ่า ปิดไฟแล้วก็เปิดไฟ สวย
แค่สัมสัมผัส
นี่ ดีนะ แล้วว่ากระจกแบบนี้เก๋ดี นี่ โอเค ภาพรวมของห้องนี้เป็นไงมั่ง จองมาในราคา
พันกว่าบาทนะคะ
สองพันกว่าบาทนะคะ สองห้อง
หลับ แบงค์เพาสองใบ
หนึ่งคืน
แล้วก็ห้องสะอาดกว้างมากเลยค่ะสำหรับใครที่แบบชอบความแบบสบายกว้างๆก็คือแนะนำที่นี่ได้เลยนะคะเขามีโซน
ใช่
อันนี้เป็นโซนแบบว่านั่งเล่น
เขาใช้พื้นที่ได้ดี
โซนตรงนี้ก็คือแบบว่าสบายเลยสำหรับใครที่แบบว่าใช่
อืม เปิดม่าน มีวิวไหม
อลิสนี่เขาบอกว่า
แต่วิวทะเลก็มีนะ
นี่
เราอยู่ชั้นสี่
บ้านดูอะไรได้แต่ว่า
อืมเราไม่ได้จองวิวทะเลแต่ว่าถ้าใครอยู่ชั้นล่างจะมีสระว่ายน้ำ
ใช่ มีแล้วก็มีโต๊ะ เขาบอกว่าเห็นนี่ไหม ตรงนี้ด้วยก็คือแบบ
อืม โอเคเลย
แบบเขาใช้พื้นที่ได้คุ้มมากเลยเรารู้สึกว่ามันกว้างมากเลยจริงๆ
จริงเตียงนอนนุ่มไหมลองมานอนหน่อย
เตียงนอนก็สองเตียงใหญ่ๆเลย
อ่ะ นอนแบบนี่
เนี่ยโอ้โหแบบกว้างมากเปิดเข้าไปเลย
ก็ดีอยู่นะคะ ภาพรวมก็คือโอเคเลย
โอเคเลย
ใครสนใจก็ที่นี่ค่ะ
ใช่ที่ไหนนะ
เรามาจองกันที่
ที่ไหนชื่อว่า
Eco Cozy Beach
ใช่
ครับผม
ให้วิวทะเลจะ
front ชะอำนะคะ
ตอนเช้า
ค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำกันตอนเย็นที่นี่ฟรีฟิตเนสแล้วก็ว่ายน้ำนะ
โอเคเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปเล่นน้ำกัน ใช่อาหารเช้าด้วยนะ
บ๊ายบาย
ผมก็ฟรีนะครับ
เฮ้
พูดเล่นพูดเล่น
ย กลับมาสู่อีกห้องหนึ่ง เราจะพักผ่อนกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวลงไปเล่นน้ำตอนเย็น หาข้าวกินด้วย
ห้านาฬิกา
กว่าเราจะขึ้นไปดู
กว่ากว่า
ห้าสิบเอ็ดนาที
ใช่เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์กัน
ไปดูพระอาทิตย์ ทุกคนตื่นกันพร้อมเพรียงอยู่นะ
อ่า โอเคเดี๋ยวเราดูกันไม่หลับแต่ที่นอนดีมาก
นอนหลับดีไหม เออห้องคุณนอนหลับดีไหม
สบายครับไม่ไม่ไม่
ห้องเรานอนหลับ
คนคนข้างเตียงไม่ค่อยสบาย
เหมือนว่าพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วเอ้ยแสงมาแล้ว มาดูพระอาทิตย์
อ๋อนี่มันแสบตา
แสบตาเพราะเขาหิว แม่ไม่ปลื้มพระอาทิตย์นะคะเพราะว่าบอกว่ามันลายตา
เหมือนกัน
เราไปดูเอง มันก็สวยดีนะแต่ว่าถ้าเราหิวก็อาจจะเหนื่อย ภารกิจแล้วเราไปไหนต่ออลิฟ
เอ่ออาบน้ำ
เราจะขึ้นไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยลงมากินข้าว มากินข้าวเช้าที่นี่เปิดหกครึ่งถึง สิบโมงนะคะ ถ้าโอเคไหมคะแม่ โอเคนะ ของเขาเยอะดีแบบพวกขนมหรืออะไรอย่างนี้ อาหารเช้าดีเลย เดี๋ยวเราจะกินเรากินแบบของจืด ไม่ชอบกินของเผ็ด ที่หนึ่งค่ะ จากที่พักเรามาที่นี่แค่สิบสิบกว่านาที
อยู่ติดทะเลเลย
โบนี่นะคะ ครั้งนี้ไม่ผิดหวัง เพราะครั้งแรกเมื่อวานเราไปแบบ
ใช่เมื่อวานเราบง
วันนี้เราไปอลิฟนำทางเหมือนเดิมไปจ้ะมีโซนด้านนอกกับด้านในนะ
ไปครับ
แต่ว่าร้อนมากข้างในกับอีกหนึ่งคาเฟ่ที่มีโซนด้านนอกและด้านใน สั่งขนมกินด้านในบริเวณด้านในก็น่ารักดี ข้างนอกสวยแต่ร้อน มาแล้วค่ะ
เก่งมากเลย
ออกตังค์แล้วก็บริการด้วย
นะ
บริกรหญิง
บริกรหญิงบาริสต้าค่ะ
เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าแบตเราหมด
ครับผม แบตหมด
คนที่มาเที่ยวทางไกลแนะนำว่าต้องเปลี่ยนแบตจริง ๆ เขาก็แบตเตือนไปแล้วแหละ แต่เราคิดว่าคนขับคิดว่ายังไหวเราก็เลยไม่เปลี่ยน
เพราะว่าตอนแรกตอนแรกมันไม่ได้ขึ้นหน้าจอเตือนด้วย แต่ว่าที่ศูนย์เขาเตือนแล้วครับ
ใช่ แต่ว่าข้อดีคือแมคโครเขาแนะนำดีนะคะ เขาบอกว่าจะมีให้โทรบอกแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมีมูลนิธิมาช่วยจำแบตให้
แล้วก็มีอ่าพนักงานแมคโครคนหนึ่งครับ ดีมาก
ใช่ มีพี่พนักงานแมคโครแมคโครราชบุรีนะคะ เดี๋ยวเรารอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ แล้วเดี๋ยวเสร็จจำแบตเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเลย
ครับผม
ตอนนี้รอ รอกี่นาทีไม่รู้อ่ะ รอไม่นานเลยเขามาช่วยเหลือเร็วมาก ดีมากๆเลยค่ะ เยี่ยมมาก